ต่อกันครับกับ Starcraft 2 Heart of the Swarm ในระดับยากสุดนะครับขอบคุณ HouseSG ด้วยสำหรับเกมฟรีตอนนี้เรามาเล่นเป็นยานไฮเปเรียนนะครับ เป็น
Make it so.
zerg ที่เล่น เป็น Terran
Bring her around. Course laid in.
เป็นด่านคุม unit อย่างเดียวเนาะคุม ยานไฮเปเรียนนะครับทำลาย
Easy thrust.
กองทัพของมิระนะครับ
Confirmed.
อดีตภรรยาเก่า
Coordinates locked.
Sensors are showing the location of Mira's station now.
ของแมทธิวเนาะ เซนเซอร์เจอตำแหน่งของสถานีของมิระแล้ว
We might as well get started.
Hey kids, the asteroid's ahead of...
เราอาจจะต้องรีบเริ่ม แล้วนะ เฮ้ยเจ้าหนู
Keep your eyes open.
อุกกาบาตขวางด้านหน้า นำทางได้ลำบาก
Nice. Those short jumps are good for getting out of danger, too.
ระยะกระโดดก็เลยสั้น กระโดดข้ามไปได้เยี่ยมกระโดดระยะสั้นจะช่วยแกออกจาก อันตรายได้
Make it so.
มันคือ skill warp ของยานไฮเปเรียนเนาะ
Coordinates locked. Course laid in.
ประมาณนั้น
Easy thrust.
เด็กมัน เยอะ
Mira's got a fighter patrol nearby.
มิรามีกองลาดตระเวนนักรบอยู่ ใกล้ๆพวกมันมีเยอะเกินไปที่
Too many for our main guns to take on all at once.
ปืนเราจะจัดการได้ทั้งหมด
But we can launch a sortie of our own TAC fighters.
แต่เราสามารถปล่อย เจ้าตัวเล็กออกไปช่วยสู้ได้
That'll even the odds.
Easy.
มันอาจจะดูแปลกหน่อยไม่แปลกครับผมว่าดีด้วย ซ้ำ
Coordinates locked.
แล้วดูระดับยากสุดเอามาเยอะมากอะแล้วเด็กของมันฉลาดนะครับรู้จักการที่จะโจมตีเจ้าตัวยานแม่ก่อน
Nice and confirmed. Make it so.
เราต้องการ support เดี๋ยวนี้
Keep your eyes open.
แล้วแบบ
Easy thrusters.
เขาจะรู้จักแบ่งกันด้วยนะ ระดับ นี้
Those ordnance towers have long-range attacks that deal a lot of damage.
หอคอย นั่นมีการยิงระยะไกลทำ damage ได้สูงส่ง
Fortunately, our long-range Yamato cannon deals even more.
โชคดีปืนยามาโตะ cannon ของเรามีระยะที่ไกลกว่าและยิงได้แรงกว่า
Give her a spin on that tower.
เป่ามันให้เกลี้ยงเลย
Confirmed.
skill มา3ตัวเลยครับ skill กระโดด skill เรียกเด็กแล้วก็
Coordinates locked.
skill ปืนยามา
Make it so.
โตะนะฮะ
Keep your eyes open.
That's a repair bot.
นั่นคือหุ่นซ่อมแซม
If we grab it, I can instantly repair the Hyperion and replace lost TAC fighters.
ถ้าหยิบมัน ผมสามารถซ่อมยานไฮเปเรียนได้ ทันที แล้วก็ฟื้นคืนยานเจ้าตัวน้อยนะครับออกมา ได้เยอะเลย
Nice and easy.
หมายความว่ามันจะฮิวทุกอย่างนั่นเองนะครับ
Coordinates locked.
ทั้ง skill ทั้ง
Bring her around.
เลือดเนาะ ไอ หุ่นซ่อมแซมเมื่อกี้
Course laid in.
เดี๋ยวผมค่อยเก็บนะครับ
Keep your eyes open. Make it so.
ลากออกมาก่อน
She can't take much more of this!
เธอรับมากกว่านี้ไม่ไหวแล้ว มันไม่ใช่อย่างนั้น
Make it so. Easy thrusters.
อย่ามาโตะไป
Communications online.
นั่นแหละครับ
Easy thrusters.
เรียบร้อยแล้วก็ค่อยหยิบ ตอนนี้ดีกว่า
Keep your eyes open. Coordinate.
มันจะคุ้มกว่านะฮะ เยี่ยมมากเลย
Nice work. We can salvage this base and have it start manufacturing automated fighters for us.
ผมสามารถ กู้ซากพวกซากของ เก่าๆเอามาทำเป็นเหมือนยานรบให้เราได้นะครับ
Every time it puts a fleet together.
โอเคตรงนี้เนี่ยจะมี feel เหมือน กับว่าเล่นเกม
Course laid in.
MOBA อยู่ นะเขาจะส่งเด็กออกมา
Make it so.
เรื่อยๆนะครับแล้วก็ ดันป้อมศัตรู
Mineral fields.
จนกว่าจะถึงฐาน
We can harvest these for more resources.
แม่นั่นเอง สนามพลัง mineral
Get those minerals and I can upgrade the Hyperion.
เก็บเกี่ยวมันมาใช้เป็นทรัพยากรได้
Make her even tougher.
เก็บให้มาก พอผมจะอัปเกรดให้ได้ให้ยานเราแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม
Course laid in.
เราก็จะไล่เก็บแร่เพื่ออัปเกรด
Sensors show dense clusters of minerals nearby, but they're guarded by magmites.
ยานไปในตัวด้วยนะ เซนเซอร์ เจอกอง mineral อยู่ใกล้ๆแหละ แต่ว่ามีพวก
Locked. Bring her around.
สนาม ทุ่นระเบิดอวกาศ
Coordinates locked.
ขวางอยู่นะครับ
Nice and easy.
ไม่เป็นไร
Keep your eyes open.
เดี๋ยวเราค่อยดันไปผมไล่เก็บแร่ก่อนฮะระวังทุ่นระเบิดอวกาศ
Course laid in. Confirmed. Nice and easy.
มันก็จะ
Make it so.
ค่อนข้างรุนแรงหน่อยถ้าโดนนะ
Easy thrusters. Confirmed.
แล้วก็ หลบๆนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็เก็บให้
Make it so.
ครบเพื่ออัพเวล
Keep your eyes open. Coordinates locked.
เยี่ยม
Upgrade's finished.
อัพเสร็จ แล้วถ้าตั้ง
If you can name it,
ชื่อได้ฉันจะตั้งได้ดี
I made it better.
กว่า
Get more minerals and I'll do it again.
เก็บมาให้ได้มากกว่านี้แล้วเดี๋ยวฉันจะทำให้อีกนะ
Excellent.
เยี่ยมมาก ครับ
Sensors indicate we gathered all the minerals in this area.
เซนเซอร์บอกว่า เราเก็บ mineral ได้ในพื้นที่นี้
Sensors are picking up Kel-Morian operations nearby.
เซนเซอร์เจอปฏิบัติการเคียวมอเรียนอยู่ใกล้ๆ
They've got some tough defenses.
พวกมันมีแนวป้องกันที่แน่นหนาจริง
And they've got a capital-class ship. We could always bypass them.
แล้วมันก็มียานระดับสูง ด้วย เราบายพาส มันได้นะ
They might have some valuable resources or equipment.
อาจจะมีข้อทรัพยากรมีค่าให้เราได้มาใช้นะ ถ้าเราฆ่ามันได้
Nice. Keep your eyes open.
เยอะพูดก็พูดได้สิ ดูยานเล็กยานเล็กเราตายเรียบเลยครับ
Make it so. Easy thrusters.
ไปแป๊บเดียว
Course laid in. Bring her around.
ค่อยๆลากออกมานะ
Coordinates locked.
ใจเย็นใจเย็น
Make it so. Nice and easy.
นั่นแหละครับใจเย็นนะ
Bring her around. Keep your eyes open.
ใจเย็นนะยานตัวนี้นะเคียวมอเรียนเพเรต
Nice. Warner responding.
ก็จริงๆผม
Easy thrusters.
ระดับยากสุดผมไม่เคยสู้เลยเนี่ย มันค่อนข้างโหดอยู่นะ
Make it so.
เดี๋ยวเรารอยานเล็กค่อยๆซ่อมทีหลังนะครับผมจะเก็บไว้ใช้ตอนหน้างาน
Confirmed. Receiving transmission.
ฐานเราก็จะโดนเหมือนกันนะ
Coordinates locked.
เฮ้ยเดี๋ยว
Course laid in.
ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
Make it so. Course laid in.
ไม่ใช่ละยังมาโต ยิง
Coordinates locked. Bring her around.
ถอยมา
Keep your eyes open.
ถอยมามาอยู่หน้าป้อมนะ เราต้องล่อออกมา
Nice and easy. Easy thrusters.
นั่นแหละครับ
Bring her around. Easy thrusters.
เราค่อยเข้าอีกรอบนะ ยังมาโตยิง
Nice.
ใช่ระวัง
Oh, Matthew, I hate it when we fight.
แมทธิวฉันเกลียดจังตอนที่เราต้องสู้กัน เนี่ย
Do you two have some kind of strange history?
เหมือนทั้งสองคนมีประวัติอะไรกันหรือเปล่า
Don't encourage her.
อย่าดูนะอย่าไปปลุกระดมเธอ
Confirmed. Keep your eyes open. Bring her around.
แค่ นี้ก็แย่พออยู่แล้ว
Coordinates locked.
เดี๋ยวผมขอเคลียร์ข้างหน้าก่อนนะครับ
Nice and easy.
ให้ป้อมเรา ดันได้สบายกว่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเข้า
Keep your eyes open.
quest เสริม
Easy thrusters. Bring her around. Make it so.
โอเค
Easy thrusters. Confirmed. Keep your eyes open. Warner responding.
นั่นแหละครับ battle cruiser ศัตรู
Nice and easy.
เข้าเลย เยี่ยม
Communications online.
ถอยก่อน ทีมเราพังไวมากอะ
Course laid in.
เก็บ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 
Confirmed. Coordinates locked.
ใช่รอเพื่อนครับ
Course laid in. Bring her around.
มันต้อง แบบเล่นทีเล่นทีจริงไงฮะ
Make it so. Easy thrusters.
เข้ายาวๆไม่ได้
Coordinates locked. Nice and easy. Make it so. Easy thrusters.
ใช่ยาวเลยนี่แหละ
Bring her around. Confirmed. Keep your eyes open. Nice and
เราเจอเป้าหมายแล้ว
keep your eyes open.
ดันยากมากใช้เวลาดันหน่อยนะถ้าเทียบกับระดับยากที่ผมเคยเล่น
Course laid in.
เดี๋ยวต้องไปเสกนะต้องเข้า
Coordinates locked.
น่าจะได้แล้วครับ สำหรับป้อมนี้ มีหุ่นซ่อมให้ขอบคุณครับ
Easy thrusters.
ไม่จำเป็นนะ
Bring her around.
Game set
Nice work.
ได้ checkpoint ใหม่
Let's keep pushing forward.
ดันต่อไปเก่ง มาก
Matthew, that was very rude.
แมทธิวนั่น มันหยาบคายมาก
Fully automated bases are quite expensive.
ๆฐานอัตโนมัติ มันค่อนข้างแพงนะรู้ ไหม
Make it so.
ฐานสร้างตัว หุ่น
Keep your eyes open. Coordinates locked.
ใจเย็นๆ
Easy thrusters. Confirmed.
เราจะอัปเกรดก่อนนะครับ
Course laid in. Bring her around. Nice and easy.
เจอซ่อมฟรีอีกแล้ว
I think that's all the minerals around here.
ผมว่านั่นน่าจะครบแล้วนะครับ
Make it so.
แป๊บหนึ่ง กำลังมา
Keep your eyes open. Confirmed. Coordinates locked.
ใช่เก็บแร่ อย่างน้อยอัพเวล3แล้วค่อยไปสู้ดีกว่า
Make it so.
แล้วค่อยย้อนลงไปนะ
Coordinates locked. Nice and easy.
900อันนั้นซ่อม ขอขั้น 3ได้ไหมครับ
Easy thrusters.
ขั้น3เราจะได้มีหุ่น fighter strike เยอะขึ้นอ่ะ โอเค
Keep your eyes open.
จะได้มียานเล็กเยอะขึ้นเนาะ
Confirmed. Bring her around.
เก็บ
Coordinates locked.
ใช่ครับอัพเวล3เรียบร้อย
Hey, the Hyperion's even stronger now.
เฮ้ยไอ้เรื่อง แข็งแกร่งกว่าเดิมแล้วนี่ นะ
Yeah, you can thank me later.
ไว้ขอบใจฉันที่หลังแล้วกัน
Bring her around. Easy thrusters. Keep your eyes open.
เข้าครับ
Confirmed. Coordinates locked.
มันยิงปืนมาโตแคนนอนก็แรงขึ้นด้วย
Nice and easy.
กลับมา
Make it so. Confirmed. Keep your eyes open.
ไฮปีเดียนเมื่อกี้ยิงยามาโตะใส่ยานเล็กผม
Easy thrusters.
เห็นแล้วแบบ what the fuck
Bring her around. Course laid in. Bring her around.
โอเค เข้า
Easy thrusters. Keep your eyes open.
ใช่พอให้ดันได้นะครับ
Coordinates locked. Nice and easy.
มันโกงเราอะเราไม่มี Battle Cruiser แต่มันมี Battle Cruiser spawn เรื่อย
Confirmed. Course laid in.
แล้วผมจะกลับไปเล่น quest เสริมข้างหลัง
Nice and easy. Make it so. Coordinates locked.
โอเคกลับมา ต้องพยายามทำให้ตรงนี้มันเคลียร์ไว้ก่อนนะ
Easy thrusters. Keep your eyes open. Easy thrusters.
เยี่ยม
Bring her around.
น่าจะพอได้แล้ว
Course laid in.
ไม่งั้นเดี๋ยวฐานเราโดน
Nice and easy.
ไปรีบไป
Keep your eyes open. Coordinates locked.
แล้วก็เหมือนจะ regen เร็วขึ้นด้วยนะครับ
Make it so.
จากการไปอัพเลเวล3มาแล้วเราเข้าใกล้บ้านเหมือนจะมีเขาจะฮิวเราได้ด้วย
Hyperion actual.
เพิ่มสักไวเลยนะ
Course laid in.
ใช่เป็นบ่อน้ำในตัว
Awaiting confirmation.
บ่อเลือด
Confirmed. Nice and easy.
รีบไป เราจะใช้10 Fighter Strike นะครับ 10ยานเล็กกับอีกยามาโตะ
Make it so. Confirmed.
cannon ที่อัพมา
Bring her around.
น่าจะทำให้สู้ง่ายขึ้น
Easy thrusters.
เข้าเลย
Coordinates locked.
นั่นแหละครับ
Keep your eyes open.
ระวัง EMP นะ
Easy thrusters.
มันจะเข้าใกล้เราแล้วมันก็จะปล่อย EMP
Course laid in.
ใช่
Bring her around.
รักษาระยะนิดนึง
Make it so.
นั่นแหละครับ
Coordinates locked. Keep your eyes open.
หายตัวแล้วระวัง
Easy thrusters.
และอย่าออกจากพื้นที่ด้วย เพราะเดี๋ยวมันจะ เลือดเต็มอีกเหมือนเดิม
Make it so.
ระวังครับ
Bring her around. Nice and easy.
ง่ายขึ้นเยอะเรียบร้อยแต่ว่าต้องอย่าลืมฐานด้วย
Make it so.
มีทุกอย่างให้พร้อมแล้วไป
They had an electric field generator.
มันมีสนาม พลังไฟฟ้าด้วยเ
This baby overloads enemy craft,
จ้านี่จะ overload กองทัพศัตรูได้ดี
disabling them for a little while.
ปิดการใช้งานมาได้พักหนึ่งละ เป็นระเบิด
Let's get it installed, Chief Engineer.
EMP เหมือนที่มันใช้ใส่เรานั่นแหละ ฐานเราโดน
It's already online, Scooter.
ติดตั้งให้เรียบร้อย สิ
I do good work.
ติดตั้งไปแล้วแล้วสกูตเตอร์ออนไลน์แล้วด้วยสกูตเตอร์เหรอ
Easy thrusters.
ตั้งฉายา
Coordinates locked.
อ่ะ
Nice and easy.
มาครับเรามี EMP ขัดจังหวะศัตรูแล้ว
Nice and easy.
น่าจะเล่นได้ง่ายขึ้นนะ
Course laid in.
หวังว่า ไป
Bring her around. Easy thrusters.
รอ cooldown
Make it so. Coordinates locked.
หลัง ถ้าจะ EMP ต้อง warp เข้ากลางวงครับแล้วก็
Forces are under attack.
เปิดสนามพลัง EMP แล้วยิงยาวๆอย่ามาตกอัดเข้าไป
Course laid in.
มันมี2ฐานนะบุกอย่างแน่นนะเรามีฐานเดียว เรียบร้อยฮะ แล้วก็เพชรเสริม
We're winning. Keep moving forward.
เรากำลังจะชนะแล้วดันต่อไป
Course laid in. Keep your eyes open.
ระวังนะครับ เยี่ยม
Nice and easy.
ลากระเบิดให้ทำงานให้หมด
Bring her around.
ใช่แล้วก็อัพขั้นสุดท้าย
Keep your eyes open.
ยังเหลืออีก150
Matthew, you stole all my minerals.
แมทธิว แกขโมย mineral ของฉันไปหมดเลย
Nice and easy.
แบม เยี่ยม
Keep your eyes open.
ยิงยัง ใช่
Bring her around.
ผมกดผิดผมว่าผมจะวาร์ปเข้ากลางวง
Coordinates locked.
ไม่เป็นไร ถอยมา
Your forces are under attack.
Make it so.
อย่ามาตก
Keep your eyes open. Course laid in.
วาร์ปเข้าไป EMP
Don't think I will make this easy on you.
When have you
อย่าคิดว่าฉันจะออมมือให้แกนะ
easy on me?
คุณไม่ เคยออมมือให้ฉันอยู่แล้ว
I always thought you like it rough.
ฉันคิดว่าคุณชอบมันเสมอนะโอ้ตาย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 บ้าอย่างเยอะ เกือบนะครับ ถอยเกือบไม่ทัน
Coordinates locked. Easy thrusters.
จริง
Keep your eyes open. Make it so. Course laid in.
นั่นแหละฮะ
Coordinates locked. Keep your eyes open.
Your forces
repair ก็ไม่ได้อยากเก็บเท่าไหร่เยี่ยมครับอัพเต็มแล้วฮะตอนนี้
All right, she's all upgraded.
เธออัปเกรดครบแล้ว
I don't think we can squeeze any more out of her.
คงจะไม่ต้องเค้นอะไรจากเธออีกแล้วแหละ
Course laid in.
อัพให้เต็มนะ ปล่อยไป
Easy thrusters.
12 ลำด้วยกันนะ ใจเย็น ยามาโตะชาร์จไวมากยิงไวมาก
Make it so.
ระวังครับ
Communications online.
กลับมาก่อน ใช่
Bring her around. Easy thrusters.
แล้วค่อยหาจังหวะยิง
Make it so.
Your forces are under attack.
นั่นแหละครับ ผมจะพยายามเอายามาโตะยิงใส่ตัวป้อมก่อนนะ แล้วก็ถามแม่เดี๋ยวให้เพื่อนๆช่วยลุมเอา
Keep your eyes open. Bring her around.
ไปนั่นแหละ มันเหมือนจะมีฐานเยอะขึ้นในระดับยากสุด ฐานสปอนเยอะกว่าเรามากๆเลยครับ เรียกได้ว่าโกงเราทุกรูปแบบ แล้วฐานแม่ก็แบบ ใจเย็นเราเหลือแต่ยานเล็ก4ลำแล้ว เหลือ2ลำ ปล่อยให้ชาร์จใหม่แป๊บหนึ่งยามาโตะ วาร์ปกลับ
Just surrender, Matthew.
ยอมแพ้ซะแมทธิว
I'll be nice to you, I promise.
มันจะดีกว่ากับเธอนะฉันว่า
That's what I'm afraid of.
ผมกลัวเรื่องนั้นแหละ
Do not test my patience, Matthew.
อย่ามาลองดีกับความอดทนของฉันแมทธิ ว
You brought this on yourself, Mira.
คุณเป็นคนพาเรื่องนี้มา หาตัวเองนะ
I wanted to play nice.
ผมอยากจะทำตัวดีๆแล้ว คุณโดนหาที่เอง มันโดน EMP ได้ไหมเนี่ย
Are under attack.
ปืนแรงมากยานผมหายหมดเลย
Bring her around.
นั่นแหละครับ
Keep your eyes open. Easy thrusters.
ระวังระวังระวังยามาโตะ ระเบิดอย่างเยอะ ปล่อยรัวๆเลย วาร์ปใส่ EMP ติดไม้มันนะครับแล้วเราก็พังเรียบร้อย เป็นอันผ่านนะครับสำหรับด่านนี้
Stop!
หยุดหยุด
Stop! You win, Matthew.
นายชนะก็ได้แมทธิ ว
You've destroyed my base
แกทำลายฐานฉัน
and captured my heart.
ขโมยหัวใจฉันไป
All over again.
อีกแล้วนะ
She is very strange.
เธอนี่มันแปลกมากเลยนะ
Please.
<laughs> ชอบคนแปลกนะครับแมทธิวเราขอบคุณมากที่มาสนุกสนานกันนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ